หนุ่ม กรรชัย หมวย อริสรา รีบหยิบแมสใส่กลางรายการ ขอบคุณที่ห่วง เมื่อวันนี้ครับ หนุ่ม กรรชัยและสาวหมวย อริสราพิธีกรข่าวเที่ยงวันทันเหตุการณ์ ขณะที่อ่านข่าวนะครับ โดยมีการไลฟ์สดผ่าน เฟซบุ๊ก เที่ยงวันทันเหตุการณ์ขณะอ่านข่าวเรื่องการดำเนินคดีกับผู้ที่ไม่สวมหน้ากากอนามัย โดยหนุ่ม กรรชัยนั้นกล่าวว่าหลายคนถาม แล้วทำไมผมกับหมวยไม่สวมหน้ากากอนามัย เรามีการติดต่อกันตลอด มีผลตรวจตลอด ทีมตากล้องก็คัดสรรเป็นอย่างดี ช่องสามมีการตรวจก่อนเข้าสตู มี สี่ห้า คนไม่เกินนี้ ตากล้องต้องใส่หน้ากากทุกคน ในโหนกระแสผมก็ใส่หน้ากาก หลายคนก็บอกตัวอย่างไม่ดีหรือเปล่า คือเราก็พยายามเซฟตัวเอง ไม่มีใครอยากเป็น ก่อนจะยกมือขึ้นมาไหว้ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วง จากนั้นหลังจากเข้าไปดูในแฟนเพจรายการ ก็พบว่ามีคนแสดงความเป็นห่วงทั้งคู่จำนวนมาก จนหนุ่ม กรรชัยกล่าวกลางรายการว่าใส่หน้ากากอนามัยเลยแล้วกัน โดยทั้งหนุ่ม กรรชัยและหมวย อริสราก็หยิบหน้ากากอนามัยขึ้นมาใส่ พร้อมกับบอกว่าเพื่อความสบายใจของทุกท่าน ขอบคุณที่เตือนและเป็นห่วงเรา เราทำเต็มที่ โดยมีแฟนคลับเข้ามาชื่นชม อาทิบอกว่าขอบคุณช่องสามครับ ที่เป็นตัวอย่างที่ดีใส่แมสแทนเฟสชิลด์ ผมเห็นตั้งแต่รายการโหนกระแสแล้วครับ น่าชื่นชมจริงๆครับ รายการอื่นควรเอาเป็นแบบอย่างครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเชื่อไหมคะ ว่าการที่คุณทั้งสองใส่แมสทำงานอ่านข่าว ต่อไปจะเป็นมาตรฐานที่ทำกันในสังคม เป็นผู้นำจริงๆค่ะ เรียกว่าเป็นคอมเมนต์บางส่วนครับที่เข้ามาชื่นชมพิธีกรข่าวทั้งคู่อย่างหนุ่ม กรรชัย และสาวหมวย อริสรากันครับ อีกหนึ่งช่องทางข่าวนะครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันด้วยครับ ที่สำคัญนะครับต้องขอกราบขอบพระคุณกันด้วย ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยครับ